สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายสุขทุกคนนะครับผม มื้อนี้ผมกับพาพี่น้องมาชมถนนหมายเลข สองสาม สี่หนึ่งนะครับผมเส้นนี้ครับผม เส้นนี้ที่แล่นไปทางบ้านนั่น โนนตูมบ้าน น้ำมุดบ้านห้วยจันทร์นะครับผมผ่าน เส้นบ้านตะนวนเส้น แล้วก็ น่าจะออกกันช่อมนะครับผม ออกกันช้อมออกทั้ง ทางตะนวนนะครับออกตะนวนกันช้อมเนาะทางนี้แหละครับผมเส้นนี้แหละ แต่ผมก็ ไม่แน่ใจว่า มันอะไรยังไงนะครับผมเส้นนี้ก็ มีบางช่วงที่มันขรุขระยังไงอุ้ย นี่ครับพี่น้องครับ ตรงนี้คือเนินนี่เขาเรียกว่า เนินอันหกโสมนะครับผมนะสมัยแต่ก่อน เมื่อประมาณ อันสามสิบปีที่แล้วนะครับผม นี่ครับ นี่ ถนนหมายเลขนี่สี่พานอันนี้ครับผมสะพานที่ว่า เขื่อนห้วยท่านะครับผมตรงนี้ครับ สิไหลมาดีพอดีครับผม บรรยากาศสองฝั่งทางเนี่ยคือสีงาม น้ำขึ้นหลายแห้งครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศงามๆนะครับผมอันนี้เป็นถนน อีกเส้นนึงเป็นที่เป็นถนนทางเศรษฐกิจนะครับพี่น้องเพราะว่ามีสวนยางสวนเงาะสวนทุเรียนสวน ผลไม้แล้วก็สวนยางเป็นหลักนะครับผมเนาะ กาทุเรียนกา มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆกันแหละครับผม แล้วแต่ว่าผู้ใดสิมี การ อันนั้นมีอันเหตุมีปัจจัยในการมาบริหารและก็จัดการพวก อันนี้นะครับผม เรื่องว่าการปลูกเงาะไอ้ปลูกทุเรียนเนี่ยก็ต้องใส่ ต้องใส่การลงทุนนิดนึงนะครับผมแต่แล้วแต่ผู้ใดสะดวกนะ แต่สวนยางเนี่ยก็ปลูกไว้ก็แค่เขาใส่ปุ๋ยแล้วก็อันนั้นอย่างนึงแต่ว่าราคามันก็บ่ค่อย บ่ค่อยปานใดครับผมแต่ว่าทุเรียนช่วงนี้กำลังบูมนะครับเนาะ ทุเรียนบูมนะครับผมเพราะว่ากิโลก็หลายร้อย แต่กับราคายางเนี่ยก็ประมาณยี่สิบกว่านะบ่ฮอดสามสิบครับผม นี่อย่างนี้เนาะ อ๋อ พระเจ้าถอยเข้าบ้านพระเจ้าครับ นี่ครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งมาสัมผัสทางนะครับผม อันนี้เป็นถนนนั่นแลนระวัง โซนที่เป็นสวนยางสวนเงาะสวนทุเรียนนะครับผมเส้นนี้ครับผม ถือว่าเป็นเส้นเศรษฐกิจหลักเลยก็ว่าได้ครับผมตรงนี้ครับ ว่า มีสวนยางสวนเงาะสวนทุเรียนหลายแห่งทางทางนี้ครับผม เป็นเส้นทางที่ว่า น่าสิแบบว่า ถนนเอาขน พืชการเกษตรเอาไปขายนะครับผมเส้นนี้ครับสิว่าเป็นเส้นหลักเลยครับผม หรือว่าเป็นหัวใจหลักเลยแหละครับผม อันนี้เป็นบ้าน บ้านโดนตูมนะครับผมบ้านโดนตูมถาวรนะครับผม สมัยแต่ก่อนโอ้แถวนี้จะเป็นดินแดงนี่อย่างอยู่เลยพี่น้อง ถนนดินแดงอยู่นะช่วงผมอัน นี่น้อยอยู่หรอกเรียนอยู่ตอนเรียนอยู่อันมัธยมมสองมสามนี่แหละครับ จำไม่ได้แล้วล่ะมันโดนแล้ว ตอนนี้อายุหลายแล้วนะพี่น้องนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นบ้านผู้ดินนะครับผม บ้านผู้ดินพัฒนาครับผมตัวนี้ครับ นี่ บ้านผู้ดินครับเนื่องจากมันมีมันก็มีเขามีประวัติแต่ละหมู่บ้านนะครับผม กาสิเว้ากันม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 ันยากกันแล้วแบบบ้าน ไหนครับผมแค่ให้รู้ว่าเส้นนี้คือผ่านบ้านไหนบ้านไหนเนี่ยนิดนึงนะครับผม เนี่ยสี่แยกข้างหน้าเนี่ยครับผมเลี้ยวขวาเนี่ยไปทางบ้านสวนปลาได้นะครับผม เลี้ยวนี่ก็คือไปทางบ้านจันแดงทางพุ่นแล้วครับผม เลี้ยวเข้าไป สิเขาหมู่บ้านสองหมู่บ้านนะครับผม อืมลงเมตีแล้วครับพี่น้องครับผมฝนครับผม นี่ครับถนนหมายเลขสองสามสี่หนึ่งเลยครับพี่น้องครับผมตัวนี้ครับ อ๋อ ตรงนี้ ประกอบกับฝนลงเม็ดมาเรื่อยๆครับพี่น้องครับ อันนี้เป็น ถนนที่ว่า ผ่านหลายหมู่บ้านนะครับพี่น้องเส้นนี้ครับ เป็นหมู่บ้านที่เกิดใหม่แน่เกิด หมู่บ้านเป็นหมู่บ้านเก่าแน่นะครับผม อหย่างพี่น้องข้ามทางอยู่ตัวนี้หน่อย หมาหรือนก อ๋อไก่ โอ้โห โอ้ยพี่น้อง ภาพคือสิมาให้ครับ อันนี้เป็นบ้านน้ำมุดด้วยครับผม บ้านน้ำมุดครับผมตัวนี้สเปียนภาพออกข้างหลัง อันนี้ก็เขาไทยเมื่อกี้มองมาไซเมื่อกี้ก็ไป ทางบ้านสวนปลาได้คือกันนะครับผม ถนนเส้นนี้สิเริ่มตั้งแต่อัน ถ้าฟังนี่ก็สิเริ่มตั้งแต่อัน บ้าน โคกตาบัวนะครับผมตรงนั้นนะครับ ติดกับสำนักสำนักไส้เนาะที่เขาเขียนไว้เป็นโคกตาบัวนะผมก็อ่านตามเขาแล้วครับผม เส้นนี้ไปทางกันท่อมนะครับผม โอ้ลูกหมาหมาเต็มเลยครับพี่น้องครับ บ้านน้ำมุด บ้านที่นี่เขาเจ้ามีเงินหลายหลายพี่น้อง ถือว่าเศรษฐกิจมันดีนะมีบางบางเจ้าก็มีสวนยางหลายเลย อันนี้ว่าต้นยางนะครับผม โอ้เป็นอย่างคือแบบต้น โอ้ต้นน้อยๆอยู่ นี่ครับผมอันนี้สิเข้าไป สวน ทุเรียนที่มีชื่อเสียงกับอยู่ในซอยนี่นะพี่น้อง นี่ครับผม กับบ้านกับมีหมู่บ้านอยู่ในนั้นอยู่ครับผมเมื่อกี้ที่เข้าไปทางซ้ายมือนะครับผม อันนี้คือบ้านห้วยจันทร์แล้วครับผม เอาก็เป็นบ้านห้วยจันทร์ ผมไม่แน่ใจว่าบ้านห้วยจันทร์ขึ้นมาตั้งนะ แมนบ่ล่ะ อ่านผิดบ่พี่น้องหรือป้ายมันตั้งผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ โอ้ ดินไหลลงมา ถม อันถม หมดเลยครับพี่น้อง บ้านห้วยจันทร์เนี่ยก็จะมีสองหมู่นะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าหมู่ใดหมู่ใดมันมีฟังทางนี้กับฟังทางน้ำตกนะครับผม โอ้เห็ดงามอยู่ครับโอ้ น้ำไหลลงมาจากเขาแล้วพี่น้อง น้ำกำลังไหลลงจากเขาครับ นี่ครับ มันก็จะมีหมองรับซื้อยางหลายอยู่ครับเป็นจุดเป็นจุดอย่างแถวนี้ครับ แม่นครับผมน่าสิบ้านนี้ก็น่าจะเป็น ผมไม่แน่ใจว่าบ้านใดบ้านไรไทยไทยเจริญนะผมก็ไม่แน่ใจนะพี่ดอก ว่าตัวนี้ก็อะไรโอ้ นี่เป็นบ้านห้วยจันทร์แล้วเหรอ บ้านห้วยจันทร์นี่ครับผม ไกล ไม่อยากเหยียบแล้วนะพี่น้อง ว่าน้ำไหลจากเขาก็ลงมาหลายเนี่ย ก็เลย นี่ พระเจ้าเกี่ยวยายง่วงนะครับ อันนี้ต้องไปก็จะเป็น น้ำตกห้วยจันทร์ได้พี่น้องครับผม ตรงไปสุดๆเนี่ยคือน้ำตกห้วยจันทร์ครับ ถ้าเลี้ยว เลี้ยวขวาเนี่ยก็จะเข้าอำเภอขุนหาญโอ้พี่น้องผมบ่ได้เบิ่งครับ ผมขับเกือบเลยครับ โอเคแล้วครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่ด้วยครับผม ครับสวัสดีครับผม